ไม่ต้องมี Time Machine ก็สามารถที่จะย้อนไปดูประวัติทรัพย์สินที่ดินโรงงานตรงนั้นได้ ย้อนอดีตดูทรัพย์สินด้วย Google Street View นะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่า Google Street View เนี่ยมันคืออะไร บางคนรู้ว่า Google Street View นั้นอ่ะคือการไปดูภาพถ่ายตามริมถนนที่ Google นั้นเขาเก็บเอาไว้เป็นระยะเวลาต่างๆ เขาก็จะมีรถมาถ่ายมันมีกล้องอยู่ข้างบนนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันล้ำกว่านั้นก็คือมันสามารถที่จะย้อนเวลาไปดูประวัติสถานที่ หรือภาพถ่ายที่ดินโรงงานที่คุณกำลังมีความสนใจที่จะซื้อนะครับ คุณก็สามารถที่จะ get idea ว่าตรงนั้นมันเจริญมากขึ้นแค่ไหน มันจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของคุณในการลงทุนตรงนั้นได้ด้วย step แรกนะครับ คุณก็เข้าไปที่หน้า Google Map นะครับ พอเข้าไปที่หน้า Google Map คุณก็ไปเลือกตำแหน่งที่คุณต้องการที่จะดู ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอไอคอนเหลืองๆนะไอ้น้องตัวเหลืองเนี่ยจับมันหยอดไปตรงตำแหน่งที่คุณต้องการ คุณก็จะไปดูที่ภาพ Street View นะครับมันจะเป็นไอคอนอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอคุณ คุณก็จะเห็นว่าด้านใต้ของไอคอนด้านซ้ายเนี่ยนะฮะมันจะมีคำว่าเวลาคุณก็กดเข้าไปพอกดเข้าไปคุณก็จะเห็นว่ามีช่วงเวลาไหนบ้างที่เขาบันทึกในเรื่องของภาพในตำแหน่งที่คุณกำลังดูตรงนั้น คุณก็สามารถที่จะไล่ย้อนดูได้ ตามเวลาที่เขาได้ record เอาไว้ ไม่ต้องมี Time Machine ก็สามารถที่จะย้อนไปดูประวัติทรัพย์สินที่ดินโรงงานตรงนั้นได้นะครับ หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ